สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำคาร์บอนสีแดงนะครับ โดยชิ้นงานที่ผมจะทำนะครับก็จะเป็นคอนโซลล่างของ เวฟ 125i LED นะครับแต่ก่อนไปชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับเริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำการทาเรซินชั้นพื้นสีขาวได้เลยนะครับแต่ชิ้นงานชิ้นนี้ผมได้ทำการทาชั้นพื้นสีขาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 20 กรัมบวกกับ hard อีก 2-3 หยดนะครับ ก็ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆนะครับโดยเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับเมื่อทาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 30-40 นาทีนะครับ โอเคครับระหว่างที่เรารอให้เรซินพร้อมเป็นกาวนะครับเราก็จะมาทำการตัดผ้าคาร์บอนกันนะครับโดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มนะครับก็จะเป็นผ้าคาร์บอนขาวลายสองนะครับขนาดผ้าที่ใช้นะครับก็จะใช้ขนาด 35 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการวัดขนาดได้แล้วเพื่อนๆก็ทำการแปะกระดาษกาวแล้วก็ตัดผ้าคาร์บอนตามที่ต้องการได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราทำการตัดผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับเพื่อนๆถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วนะครับก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวนะครับเพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่ 1 ได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว 50 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่1นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆนะครับ ให้ทั่วตรงบริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 12-24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่1นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรซินชั้นที่ 1 แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 7 ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว 50 กรัม บวกกับโมโนสไตรีน 2 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ก็ในการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 7 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เว้นระยะเวลาห่างในการทาชั้นละ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยอัตราส่วนผสมนะครับ ก็จะเท่าเดิมทุกชั้นเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินครบทั้งหมด 7 ชั้นแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทิ้งชิ้นงานอีก 12-24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบทั้งหมด 7 ชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียเรซินตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปพ่นสเปรย์สีดำเงาได้เลยนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมพ่นสเปรย์สีดำก่อนที่จะขัดกระดาษทรายนะครับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะต้องการเก็บขอบของชิ้นงานนะครับ ให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยนะครับสองนะครับ ตัวสีดำที่ไปเกาะบนผิวชิ้นงานนะครับ จะทำให้เราขัดกระดาษทรายปรับผิวได้ง่ายนะครับ ถ้าตรงไหนนะครับยังมีสีดำตกค้างอยู่นะครับ แสดงว่าตรงนั้นนะครับ ผิวชิ้นงานยังไม่เรียบนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการเช็คสีดำนะครับ ที่ผมได้พ่นเอาไว้นะครับ ก็แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีเบอร์ 80 320 แล้วก็เบอร์ 1000นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะครับไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีแดงโปร่งแสงได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีแดงโปร่งแสงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆ 2-3 รอบนะครับ เมื่อพ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งสีแดงไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ เมื่อสีแดงโปร่งแสงแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆ 2-3 รอบนะครับ เมื่อพ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 7-14 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับการทำคาร์บอนสีแดงนะครับคอนโซลโซนล่างของเวฟ125ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ